สวัสดี
เออ
ครับ
มังกรเขียว
เขียวครับเขียวทั้งคู่
อ่า
มังกรเขียว
เกียวเกียวเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นมังกรเขียวครับ
อ๋อ
อ๋อครับอ๋อมันหน้ามันเขียวใช่ไหมฮะ
เอามา อืม
ให้เลือกระหว่างเขียวกับชมพูจะเอาไหน
<laughs> ชมพู
อ๋อมีให้เลือกด้วยเอาชมพู
เออมันเป็นสองสีไงสองฝั่งไงเธอจะฝั่งเขียวหรือฝั่งชมพู
สลับเอาทั้งชมพู
ฝั่งไหนก็ได้
เอาไปงานกันเนี่ย
ครับ
อ่ะ King Power Chinese New Year ครับปีนี้เป็นไงบ้างสำหรับเราสองคน
ยิ่งตื่นเต้นมากๆยิ่งใหญ่มากๆเพราะว่ามันมีทั้งแบบไลฟ์ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มันมีทั้งแบบหน้างานซึ่งสวยมากคือมังกรคือเด่นมากๆคือยาวมังกรสีชมพูคือยาวถึง36เมตรใช่ไหมถึงที่เขาบอกคือยาวมากๆเลยแล้วก็ยิ่งใหญ่เขาจัดสวยมากๆเลยนะครับ
เออ เออ อ่ะความยิ่งใหญ่ของงานในปีนี้ต้าอู๋
คืออลังการมากคือแบบว่าเรารู้สึกว่ามีมังกรที่มาแห่เนี่ยตัว35เบลที่เราน้องรถบอก
อืม ครับ
มีทั้ง3ตัว
มี3ตัวใช่
โอ้โหแล้วก็แบบว่าคนที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยก็มีท่านผู้ว่ามาร่วมเปิดงานด้วยนะครับแล้วก็มีแฟนคลับมากมายเลยรวมถึงแบบว่าพี่ๆรุ่นพี่ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากแล้วเห็นบอกว่าในเวยป๋อเนี่ยมีคนดูตั้ง300,000กว่าคนเรารู้สึกว่าโห
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
ยิ่งใหญ่จริง
บริเวณงานมีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปกันเยอะแยะไปหมดเลย
ยิ่งใหญ่
ๆใช
ใช่ครับแล้วก็มีของกินอร่อยๆด้วยบอกเลยว่าเป็นยิ่งใหญ่จริงๆนะครับผมยิ่งใหญ่มากๆมากันได้
่ มีคนแซวมังกรสีชมพูในทวิตเตอร์ด้วยเราเห็นว่าแบบ
เอ อทำไมเจ้าน้องเหรอ
เขาแซวน้อง
เออ
อ่ะโอเคงั้นฝากเลยค่ะงาน 13 วัน 13 คืนเลยที่นี่ King Power
ใช่ครับผมมากันได้นะผม13วัน13คืนที่ King Power รางน้ำนะครับผมมาได้มาช็อปนะครับผมมาช้อปปิ้งกันได้เยอะๆเลยนะครับ
ใช่ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่18เลยนะครับผมอยู่กันไปยาวๆ18เลยใช่ไหมครับ มาช้อปปิ้งมาหาของกินแล้วก็มีส่วนลดแจกอีกมากมายเลยนะครับใครที่แบบว่ามี plan จะบินหรือไม่มี plan จะบินมาหาของกินมาเฉลิมฉลองตรุษจีนมาถ่ายรูปสวยๆนะฮะคอนเท่นต์ตรุษจีน
อืม ใช ตุ๊จีน
ที่นี่เลยครับที่ King Power รางน้ำครับ
ครับ
อ่ะพอปีมังกรต่างคนก็ต่างปัง
ครับ
เอาออฟโรดก่อนปล่อยรถใหม่
จับมือกันฟังข้ามปีทีเดียว
สาธุสาธุ
อ่า
ปล่อยรถใหม่
เออ
ครับ
เอา
ใช่ครับก็
เออ
เป็นวันเกิดเนื่องในโอกาสวันเกิดเรา24ขวบแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ทำงานเนี่ยเวลาไปไกลๆจะได้ไม่ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปแล้วจะได้แบบว่าขับรถไปบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่านี่เขาเบาะแดงใช่ไหมผมเอาเป็นเบลแดงตามไปเหมือนกันครับ
อ่า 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 อ่า
อันนี้แสดงว่าเป็นของ
ตามไป
อยาก
ขวัญ
เป็นของขวัญให้ตัวเองด้วยครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆคลับทุกๆคนนะครับผมที่ช่วยกัน support แล้วก็สนับสนุนต้าห์อู๋ออฟโรดมาโดยตลอดทำให้พวกเราสองคนเนี่ยมีวันนี้ไม่ใช่แค่ผมที่ออกรถ
อ่า
เขาเองก็เปิดบริษัทเหมือนกัน
อ่า
นี่เขาเป็น
เราอย่าพูดสิสรรพากรเข้า
นี่
ก็ไม่
อย่างของออฟโรดคือรถเลือกยากไหมว่าจะเอารุ่นไหนที่จะต้องใช้ยังไง
ตอนแรกเลือกเหมือนกันครับเราเลือกว่าโอเคถ้าผมมาจบไฟแนนซ์มาผมรู้สึกว่ารถอ่ะมันคือรถจริงๆ
อ่า
คือถ้าเราซื้อมาเราแบบตอนแรกคิดว่าเราจะเก็บเงินซื้อรถอะไรก็ได้แล้วก็เอาเงินไปลงทุนให้เยอะที่สุดแต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้คือความสุข
อ่า อ่า เออ
แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วเรายังไหวอยู่ก็รู้สึกว่าถ้าเราไปซื้อรุ่นนี้ในตอนที่เราแบบ30หรือว่าเราพร้อมมากกว่านี้
อืม
คนละ feel
feeling มันคนจะคนละ feeling กับตอนนี้ ซึ่งรู้สึกว่านั่นแหละเงินมันซื้อเวลาไม่ได้แล้วก็เลยเราซื้อความสุขเราซื้อประสบการณ์นะครับผมก็เลยตัดสินใจเลือกซื้อเป็นคันนี้ครับ
ซื้อเงินสดเลยหรือเปล่าออฟโรด
เรามีตุ๊กตาหน้ารถยัง
ยังครับยังครับ ยังไม่พร้อม
ซื้อเงินสดเลยหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ซื้อเงินสดเลยหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ใช่ครับผ่อนครับ
ว่า
เขาวางแผนการเงินดีครับแบบว่าเขาจะค่อนข้างคิดมาแล้วว่าคือเขาเป็นคนเลือกเขาเลือกนานนะคือเขาคิดไว้นานมากๆแล้ว
ครับ มาก
แล้วถ้าไปเห็นในคอมเขาเนี่ยจะเปิดมาเป็นตาราง Excel ว่าต้องทำแบบนี้ประมาณนี้แผนจะเป็นอย่างนี้ถ้าเอารุ่นนี้ต้องเป็นประมาณนี้แล้วเงินจะเหลือไป
ครับ
แป๊บนึงอันนี้ซื้อรถหรือว่าขายประกัน
ลงทุนแบบนี้ อุ้ย
จริงคิด
15 ปีอย่างนี้เหรอ
ระบบแบบนี้เลยจริงครับ
อย่างนี้เลยครับ คือตัวผมเองอ่ะที่เลือกซื้อแบบผ่อนเพราะว่าผมอ่ะยังทำอาชีพที่เป็นอิสระคือเขาเรียกว่าไม่ใช่อยู่ในแบบ 40/1 ก็คือ
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
อ๋อเรียกอะไร
เวลาเรา รู้สึกว่ามันเครดิตมันยากสมม
เริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้ว
ยากแล้วอย่าละ
ติเราจะซื้อบ้านในอนาคตเนี่ยถ้าเราไม่มีเครดิตเลยเนี่ย
เข้าใจ
เราจะได้ดอกเบี้ยแพงก็เลยรู้สึกว่าเราเริ่มสร้างเครดิตตั้งแต่อายุเท่านี้ดีกว่าเวลาเราซื้อบ้านเราจะได้เครดิตดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่มา อ่า
แสดงวางแผนเยอะไหมหมายถึงว่าเรื่องเงินวางแผนเรื่อง
อ๋อวางแผนเยอะครับรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับผมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราทำงานมาเราได้เงินมาใช่ไหมครับเราก็ต้อง manage มันออกมาให้ดีที่สุดนะครับผมเราจะได้ไม่ลำบากในอนาคตครับ
ถ้าปีนี้24ขวบปีหน้าเป็นประเภท25เราได้บ้านเลยไหม
โอ้ยสาธุครับพี่
โอ้ย
วางแผนถึงขั้นไหนเรื่องบ้าน
เออ
ก็เรื่องบ้านตอนนี้ก็คิดก่อนครับวางแผนไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้เราขอเอารถให้เสร็จก่อนแล้วบ้านเดี๋ยวเราค่อยลงหลักปักฐานที่ไหนแน่ๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
อ่า
อย่างนี้พี่อู๋มีไปเจิมนั่งมานั่งแบบว่าไป
เออ
โอ้ย
เรียบร้อย
ได้เจิมหรือยังได้เจิมหรือยัง
เรียบร้อยไม่ใช่แค่นั่งนะ
ทั้งนั่งทั้งขับ
ทั้งขับ
อ่า
ยังไงมันยังไงมันนุ่มมัน
คือผมเป็นคนชอบรถอยู่แล้ว
ครับ
แบบว่าจริงๆเป็นคนชอบรถแต่ว่าคนไม่ค่อยรู้เราจะรู้กันแล้วผมแบบว่า
เราจะรู้กัน
คือผมจะชอบดูรถดูนู่นดูนี่แล้วคือสีชอบเหมือนกันผมก็เลยไปลองเท้ามาแล้วบ้างแต่ว่าแอบรู้สึกว่า พอมันอยู่ในกรุงเทพมันก็จะมีความแบบอาจจะ
เอ้ย
อ่า
ไม่
ไปไม่ได้
เดี๋ยวเราค่อยไปต่างจังหวัดด้วยกันเดี๋ยวให้เหยียบเลยเดี๋ยว
อ๋อคือ อันนี้
อ่า
ให้ขับเลย
คือชวนหรือว่ายังไง
คือใช้ผมเอาออกแนวใช้
ชวน นี่ไม่อันนี้ชวนแล้วเพราะไม่ใช่แค่รถเขาเอ้ยรถผมนะรถเขาผมก็ขับมาแล้ว
อ่า อ่า
เนี่ยให้ไปเขาใหญ่เนี่ยเอารถขับเลย
แต่ผมไม่ขับนะเอาพูดจริงผมเป็นคนไม่ชอบ
จริง
บอกไม่แต่ปกติเราเป็นสารถีรับส่งเขาอยู่นะแล้ววันนี้เขามีรถเองให้ทำเขาทำหน้าที่แทนบ้างไหม
ขับรถ ไม่ใช่รถผมเขาขับไปส่งตัวเอง
เออ
จริง
เอาจริง
ใช่ฮะ
ไปส่งตัวเอง
ส่วนรถเขาเขาขับผมนั่ง
ก็
เขาขับผมนั่ง
นะ
จริง
ทุกวันนี้ก็คือทำงานในรถผมก็คือนั่งอย่างเดียว
อ่า
จริง
มันเหนื่อยขับรถในกรุงเทพผมท้ออ่ะ
แสดงว่ามันก็สมกับฐานะที่เราเป็นท่านประธานแล้ว
อ่า
นี่ไงคนขับรถแสดงว่าท่านประธานต้องจ่ายให้คนขับรถด้วยนะครับ
อ่า
นี่
อ่า
เป็นเลขาไปเลย
ท่านประธานต้องอธิบายชื่อบริษัทก่อน
ได้
เออแต่มาตั้งชื่อบริษัทอย่างนั้นน่ะ
ยังไงฮะ
อธิบายพูดออกก่อนมันชื่อว่าอะไร
ยังไงครับท่านประธาน
คือจะอ้าเนี่ยทุกคนต้องอ้าต้องตู่ต้องอ้าให้ถูกนะคือจริงๆอะเราจะอ้าแบบหอหีบการันแต่ว่าเราอยากให้มันอ้ารับทรัพย์
อ่า
ไอ
คือตู่อ้าคือต้าอู่นั่นแหละ
อ่า
แต่พอมันเป็นต้าอู่เนี่ยเราไม่อยากให้แบบ ต้าอู่มันดูชื่อเราเกินไปเราก็เลยลองเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นดูก็เลยเป็นตู่แล้วกันแล้วมันกลับมาเป็นอ้าพอดีเรารู้สึกว่าอ้ารับทรัพย์ เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือการที่เราแบบ
อ้าแขนรับ
อาแขนรับอาแขนรับ
มันต้องอ้าแค่ไหนมันต้องอ้าแค่ไหน
อ้าแบบอ้า และดูไหล่เขานะครับผมนี่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเขา
ก็คือ
โกยมาทีนี่คือแบบยิ่งใหญ่
ก็ใหญ่รับทุกงานครับงานเล็กงานใหญ่งาน
เอ อ เอองานราชงานหลวง
พัน 2,000 5,000ไปหมด
ไปหมด
รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่าสร้างตัว
สร้างตัว
สร้างเนื้อสร้างตัว
จริง
ใช่
นี่เขา record อะนะ 5,000 ไปไหน5,000ไปไหน2,000ไปไหน
เอ้า ไปนะครับแต่ว่าอยู่ที่ฝ่ายขายเขาให้ไปหรือเปล่า
อ๋ออยู่ที่ฝ่ายขาย
ส่วนตัวนี่คือยินดีไปหมดนะ
เอาทุกงานเอาทุก
ครับ
จริงเอาทุกงาน
งาน
ครับ
สู้งาน
เออ
อธิบายต่อแล้วมาถึงไม่ยังไงต่อ
อ๋อทีเนี้ยใน nature เนาะบริษัทประเทศไทยมันจะลงท้ายคำว่าจำกัดเรา
อ่า
ครับ
รู้สึกว่าในโง่เฮงเรารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราอ้ารับทรัพย์จำกัดเนี่ยแสดงว่ามีจำกัดแล้ว
อ่า
เราต้องเติมคำว่าไม่ไปด้วย
เราไม่อยากไม่จำกัด
จริงๆแอบเห็นไอเดียมาจากอินเทอร์เน็ตแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าตู่อ้ารับทรัพย์ไม่จำกัด
อ่า จำกัด
พี่ถามคำเดียวใครจดเขาให้จดเหรอ
เขาให้
เขาถามไหมว่าทำไมที่ไปที่มาหรือว่าชื่อ
เออก็
คือเขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วคือบางคนคือถ้าไปดูเนี่ยในบริษัทมันชื่อตลกเยอะเลย
ครับ
เฮ้ยแต่ชื่อบริษัทเขาผมก็แอบคิดไว้ให้นะ
ว่า
เอาแต่
อ้าไหมหรือว่าไม่อ้า
เตรียมอ่ะยังไง
ไม่อ้าครับ ง่ายๆเลยโรจน์ทรัพย์ทวีผล
โอ้
โอ้
ทรัพย์ทวีผลจำกัด
ออฟโรดใช่
ไม่ออฟโรดออฟ
ออฟโรด
ออฟ
โรด
อีกรอบดิอีกรอบดิ
โรดไง โรด ออฟโรดทรัพย์ทวีผล
ออฟโรดทรัพย์ทวีผล
คือชื่อที่เขาคิดแต่ละชื่อนะคือแบบว่าแล้วเขาเขียนมาด้วยว่าปัง
อ่า
เออแล้วผมมาไปคิดให้ครีเอทีฟมาด้วยเขาชื่อพี่ไผ่
อ่า เออ
เราก็เลยคิดว่าซับไผ่สาร
เออ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครอยากติดต่อนะฮะติดต่อฝ่ายขายได้เลยนะ
ติดต่อ ได้เลยครับ
เรามีชื่อเสนอ
นี่เป็นหนึ่งในบริการของบริษัทเขานะผมคิดชื่อบริษัทให้คนอื่น
ใช่
อ่า
เนี่ยงานพันสองพันนี่ไงที่เขาบอก
นี่แหละ1,000 2,000
อะไรสาเหตุที่ถึงตั้งบริษัทขึ้นมาเอง
ภาษี
เอาเรื่องจริงเลยเอาเรื่องจริงเลย
<laughs> บอกกันตรง
อ่ะก็เรื่องจริงเรื่องจริงแล้ว
เหรอเนี่ย
ๆเรื่องจริงเรื่องจริง
กันก็คือจริงๆเราพูดตามความเป็นจริงเนาะพอเราเปิดบริษัทเนี่ยจริงๆเราก็วางรากฐานไว้ด้วยในอนาคตด้วย
มีระบบบัญชี
ครับ
คือมันเป็นเรื่องของระบบบัญชีแล้วก็ จริงๆเรามีการจ่ายเงินให้ทางครอบครัวอยู่แล้วเรารู้สึกว่าอะไรอย่างเนี้ยมันรู้สึกว่าเราไม่อยากให้ไปเปล่ามันกลายเป็นค่าใช้จ่ายได้แล้วก็มันกลายเป็นรายได้ในครอบครัวเราได้ด้วย
ครับ
อ่า
และอย่างหนึ่งที่เปิดมาเป็น entertainment เนี่ยเผื่อในอนาคต
ครับ
เคยพูดกับแฟนคลับไว้ว่าขอเก็บประสบการณ์สัก5ปี10ปีเดี๋ยวว่ากันเพราะว่าผมถือว่ายังไงก็ยังรู้สึกว่าเป็นเด็กใหม่มากที่ยังอยู่ในวงการนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ยังอยากอยู่ใน
ครับ อืม ครับ
industry นี้ถ้าในอนาคตไปอาจจะไปอยู่ข้างหลังแทนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วท่านประธานคิดยังไงว่าอนาคตเราต้องมีอะไรบ้างในบริษัทนี้ entertainment ครบวงจรยังไง
มีเงินฮะ
มีเงินก่อนอย่างแรกต้องมีเงิน
อันดับแรกมีเงินครับผมแล้วก็จริงๆก็ลองค่อยๆพัฒนาไปแล้วกันยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้น
ครับ ครับ
ปีนี้แบบว่าคิดเต็มที่เลยว่าเราพยายามทำงานที่มันมีเข้ามาตรงหน้าให้เต็มที่ที่สุดก่อนยังไม่ได้แบบว่าวางแผนยาวเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเก็บประสบการณ์นี่คือเก็บประสบการณ์จริงๆคือพยายามจะไปทำความรู้จักกับพี่ๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยว่าเดี๋ยวเผื่อมีวันอนาคตก็ฝากพี่ๆด้วย
ครับ ครับ
ใช่เสียดายงานหมูกระทะพวกพี่ไม่ได้มา
เออ
เลี้ยงใหม่เลี้ยงได้ปีหน้าโต๊ะจีนวันเกิดก็เชิญพี่ๆมาม่วนจอยได้
เออ
ได้เลยครับ
จริงๆแล้วถึงขั้นอนาคตที่เราอยากมีเด็กในสังกัดมันหมายถึงว่าเป็นแบบ เปิดเป็นค่ายเพลงหรือค่ายเป็น ปลุกปั้นศิลปินเหมือนที่เราเคยเป็นมา
เขินเขินเขิน
5 ปี 10 ปี
จริงๆคิดไว้ครับเพราะว่ามันเหมือนกับเรารู้เราเคยวางเส้นทางตัวเองเรารู้ว่าเราควรพัฒนาอะไรยังไงแล้วเราก็อยู่กับน้องออฟโรดมาอย่างเงี้ยแล้วเราได้เห็นเพื่อนๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าลงทุนเหมือนกันนะกับคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าเรายังชอบตรงนี้อยู่ในการเป็นแบบว่า
ครับ
feel แบบพัฒนาศิลปินอะไรเงี้ยวันหนึงอาจจะเป็นแค่แบบว่า resource ในการรับมาพัฒนาแล้วก็ส่งออกก็ได้ส่งไปบริษัทต่างๆอะไรเงี้ยแบบเรารับเป็นไปเป็นคนดูแลวางทิศทางอะไรให้แต่ก็อย่างที่บอกประสบการณ์ยังไม่ถึง
อ่า อ่า
ครับ
ขอแบบเก็บประสบการณ์เยอะๆก่อนในปีนี้อะไรเงี้ย
อ่า ถ้าจะประสบการณ์ยศชวนเขามาไหม
หรือว่าเขามาเป็นเด็กในสังกัดเบอร์แรก
ศิลปินเบอร์แรกของค่าย
เขาเหรอฮะ
เออเขา
ใช่
คือเขาเนี่ยต้องอยู่อยู่แล้วเพราะเขาก็ดูเรื่องการเงิน
เออ
คือถามว่าในชีวิตผมอย่างผมเปิดบริษัทผมได้คิดอะไรมากมายไหมก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นซื้อบ้านซื้อรถคือยังไม่ได้คิดแต่ถ้าซื้อเนี่ยก็ต้องถามเขา
อ่าฮะ
ผมถามเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบว่า บัตรเครดิตเนี่ย <coughs> เราก็โดนเชียร์ให้วิดดอมเราก็เลยรู้สึกว่าน่ากลัวมาก
โทรมา
เขาก็บอกว่ายาเขาแค่ขาย
อ่า
แล้วคือบัตรเครดิตอะเราไม่ได้อยากใช้เงินอนาคตคือผมเป็นคนที่ไม่ชอบเอาใช้เงินอนาคต
อืม
อืม
จริงๆเอามาแค่แบบให้มันเป็นระบบขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็จะคอยสอน ต่าง
แสดงว่าไม่เป็นเด็กสังกัดคือมาดูบัญชีให้
ๆดูบัญชีให้ครับ
ใช่ Cash Cycle ครับบัตรเครดิตเป็น Cash Cycle
หลังจากนี้คู่เราจะมีผลงานอะไรบ้างที่ให้ทุกคนติดตาม
ครับ ก็พูดที่อย่างที่พูดไปแล้วนะครับผมพวกเราต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับผมในปีนี้กำลังจะมีซีรีส์นะครับผมซีรีส์เรื่องใหม่นะครับผมก็
อ่า
ทางช่องวัน31นะ
อ่า
ชื่อเรื่องว่า
ครับผมก็ชื่อเรื่องว่า ยังบอกไม่ได้แต่ว่า
ลองอ่านปากดู
เออ
มีในปีนี้นะครับผมก็เป็นซีรีส์เป็นอีกหนึ่งผลงาน
เป็นซีรีส์แนวไหนอ่ะ
ไม่ทัน
ที่ตั้งใจ
อ่า อ่า
ซีรีส์ชื่อเรื่องว่า เป็นซีรีส์แนวแบบว่าสนุกแน่นอน
ชื่อเรื่องว่า
อ่า
คือมีทั้งรักมีทั้งเศร้า
อ่า
มีทั้งสนุกตลก
อ่า
บู๊
บู
ว้ามีบูด้วยเหรอ
บุญ
บู
ใช่ครับ
ครับ ครบรสครบรสครบรส
แต่ปีนี้ได้ดูไหมเอาจริงๆแล้ว
ครบรถ อะไรนะ
ปีนี้
ปีนี้จะได้ดูไหม
ได้ดูแน่นอนครับ
ได้ดูแน่นอนครับ
อ่าเปิดกล้องหรือยังเปิดกล้องหรือยัง
ใช่ ตอนนี้ใกล้ครับตอนนี้เป็นการเตรียมตัวอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้เราเวิร์กช็อปไปประมาณหนึ่งแล้วประมาณหนึ่ง
ใกล้แล้วครับ เพราะว่าปิด
ไม่พี่ไม่ห่วงออฟโรดพี่ห่วงต้าอู่เหมือนต้าอู่อยากพูด
ครับอยากอ๋อ
เออ
กำลังนี่อย่าล้วงจากเขาอย่าล้วงเลยแต่ว่าเอานี่
ผมแค่รู้สึกว่าผมยิ่งพูดเนี่ยเริ่มยิ่งหลุดแล้ว ทีมงานมือเก่งอยู่ข้างๆแล้ว
มือเก่งอยู่มือเก่ง
จริงๆถ้ามันหลุดมันต้องหารสองหรือว่าจ่ายคนเดียว
ทีมงานจ่ายครับ
ทีมงานจ่ายแต่อยากจะบอกนอกเหนือจากซีรีส์ของพวกเรานะครับผมจริงๆในเดือนมีนาอย่างที่ประกาศไปนะครับผมมี Mystery Box นะครับผมมีที่มีทั้งพี่แจมพี่ฟิล์มนะผมต้าห์อู๋ออฟโรดบอสเดมอนเหมือนเป็นแบบคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นมาเพื่อแบบปิดเหมือนปิดจบ
Mystery Box ปิดโปรเจกต์ปีที่แล้วครับ
ปิดโปรเจกต์นะครับปิดโปรเจกต์ปีที่แล้วใช่แล้วผมในเดือนมีนาและ
ใช่ครับ เมษา
ยังไงครับเมษามียังไงครับโปรเจกต์ใหญ่ของพวกเรา
โอ้โปรเจกต์เธอเยอะ
เมษานะครับก็จะมีโปรเจกต์ของพวกเราสองคนที่ให้แฟนๆของต้าห์อู๋ออฟโรดเนี่ยได้มาซึมซับบรรยากาศ
ครับ ครับ
ได้มาดู อะไรอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวรอประกาศว่ามัน เป็นยังไง
ดูอะไรอย่างนี้คือดูอะไร
คืออะไร
คือผมต้องบอกอย่างนี้นะทุกวันนี้ผมทำงานกับทีมงานบางวันก็โดนหลอกไปถ่ายรูป
จริง
บางวันก็โดนหลอกไปถ่าย KV
เออ
อะไรนะ AV
KV KV แปลว่า Key Visual ซึ่งไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไร คือเราก็ไอ้ถ่าย comp card ถ่ายอะไร ไม่ใช่แค่นี้นะ หลอกทีมงานด้วย อุ้ยโทษครับ
หลอกช่างหน้าช่างผมอีก
ใช่เพราะเขาลดราคาอะไรอย่างเงี้ยฉลาดเหมือนกัน
ฉลาดเหมือนกัน
แต่ว่าไว้รอติดตามเพราะว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์แล้วก็จะเต็มแน่นอน
ครับจัดเต็ม
งานแน่นเลยไม่ว่างเลย
ครับ
<laughs> ว่างลองติดลองเช็คคิวเข้ามาก่อน ว่าครับลองเช็คคิวเข้ามาก่อนอย่าคิดว่าเอ้ยต้าห์อู๋ล้นได้ไม่ว่างไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
เช็คคิวเข้ามาก่อน
เช็คคิวมาก่อนเช็คคิวมาได้บอกแล้วว่า
มอเตอร์ไซค์ยังได้อยู่
เราวิ่งได้ครับ
ไหนอ้ายังไงอ้ายังไง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทรงผมมันตีขึ้นอย่างนี้
ตีรับทรัพย์ไง
ใช่แล้วและนี่คือลมพัดไม่เป็นไร
ลมพัดไม่เป็นไร
สามารถนั่งวินแล้วไปต่อได้เลย
ไหนอ้ายังไงอ้ายังไงอ้างานยังไง
อ้าอีกทีอ้าอีกที
อ้า
อ่ะแล้วนี่ของขวัญวันเกิดปีนี้ของออฟโรดทำไมซื้อสร้อยให้
นี่ใส่อยู่ข้างใน
ไหน
เออ
อะไรเป็น
ช่วยน้องช่วยน้องช่วยน้อง
คือเขาเป็นคนจริงๆก็เป็นคนไม่ค่อยซื้ออ c เซสซอรี่อยู่แล้ว แล้วเราอ่ะดันไปเห็นว่าเวลาเขาออกงานแบบว่าที่เป็นงานสูทเลยจริงๆอ่ะเขาจะใส่เครื่องทองเขาจะมีเครื่องทองเล็กๆ เราเลยรู้สึกว่าอะไรแบบเนี้ยมันควรมีเก็บเอาไว้บ้างถึงแม้ว่าไม่ได้ซื้อใส่ทุกวันแต่ว่ามันเหมือนสะสมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเป็น asset ที่ มันซื้อพรุ่งนี้ก็แพงขึ้นแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบว่า luxury เราไปขายต่อไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยเขามีไว้ประดับอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าในอนาคตเนาะไปออกงานมันจะได้มีชิ้นเล็กชิ้นน้อยผสมไปเรื่อย
แต่เรารู้ว่าสไตล์เขาชอบอะไรแบบนี้ที่แบบว่าเออเป็น
เขาสังเกตเขาชอบดูเวลาแต่งตัวเขาเป็นคนสังเกตคนเหมือนกันนะว่าแบบไอ้นี้เหมาะกับเราหรือเปล่าแล้วเขาก็จะดูแบบในสิ่งที่แบบอยากให้เราใส่แบบเออใส่แล้วมันต้องแบบดูดีอะไรเงี้ยเขาจะคิดภาพไว้หมดแล้ว นี่เขาคิดไว้หมดแล้ว
เอาอย่างนี้ถ้ามันเกิดเขาจะยากกว่าเดิมไหมโจทย์มันค่อนข้างยากขึ้นไหม
โจทย์ยากขึ้นเหรอครับ จริง ๆ ไม่ยากหรอกครับ อยู่กันขนาดนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่าเราจะซื้ออะไรให้เขา จริง
ๆเราดูปีหน้า
เราดูปีหน้า
แต่ว่าจริงๆไม่ได้คาดหวังนะผมแค่
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ก็ไม่ได้คาดหวังอันนี้ไม่ได้คาดหวังจริงๆผมแค่แบบว่ารู้สึกว่าในปีหน้าเนี่ยอย่างปีเนี้ย เรารู้สึกว่าวันเกิดเราสองคนอ่ะคือมันมีความสุขเนาะ
มีความสุข
มันค่อนข้าง fulfill มากได้แบบได้เจอแฟนคลับได้อยู่กับแฟนคลับ เขาเองก็แบบมีคนรักมากขึ้นส่วนของเราก็แบบไปจอยๆกับแฟนคลับ ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคือความสุขอ่ะ
ครับ
แล้วก็ได้ใน วันเกิดของเราสองคนก็แบบมีกันและกันอยู่มันรู้สึกว่าเออจริงๆมันแค่เนี้ยมันพอแล้ว
เพราะก็คือของขวัญของเราแล้ว
ใช่
ปิดจบสวยงาม โอเคขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ฝากครับ